เตรียมพบกับคู่แม่ลูกซุปตาเก้าจิรายุ ที่ควงคุณแม่คนสวยมาเข้าครัวทำกับข้าวแม่สูตรเด็ดไม่เหมือนใคร กับ สอง เมนูสุดโปรดของเก้าที่การันตีความอร่อยว่าเด็ดที่สุดในโลก
เมนูพิเศษชื่อ
ขนมปังน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันทานได้เหรอแม่
คือทานได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ค่ะเพราะไม่เคยทำเหมือนกัน
แม่ไม่เคยทำเหมือนกัน
อ้าว ใครจะเชื่อว่าก้าวทำแบบนี้ได้
ครับ ผมก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยครับเนี่ย
พริกขี้หนูซอยอะค่ะ
พริกขี้หนูซอยไม่มีเอาพริกขี้หนูถนนใหญ่ได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้ขนมใหญ่ขายใช่ไหมโอเคโอเค แม่ภูมิใจนะที่ก้าวแบบประสบความสำเร็จ ถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาไม่ได้เป็นคนดีค่ะ
อืม
ทุกอย่างมันหมดจบ
อืม
ไม่เหลืออะไรเลย
แต่จะมีอีกจุดหนึ่งที่จะห่างแม่ วันที่เรามีแฟน วันที่เรามีแฟนอ่ะรู้สึกยังไงแม่ จะหน่อยๆบ้างไหมเอาถามจริงๆเอาถามจริงๆเลยจะหน่อยๆไหม
วันถึงวันนั้น
กับข้าวแม่อาทิตย์นี้ห้ามพลาดนะครับ